สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอบ้าคีโต ช่องที่จะพาทุกคนนะคะ พาทำอาหาร พากิน พาเที่ยว ในแบบฉบับของคีโตกับไอด้านะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็จะแนะนำตัวก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยไอเนี่ยน้ำหนักถึง 90 โลเลยนะคะทุกคนฟังไม่ผิดนะ หนัก 90 โลจริงๆ แล้วก็ไอใช้เวลาทั้งหมด 9 เดือนนะคะ ที่ลดลงมา 40 โลนะคะ จากตอนแรกเนี่ยประมาณ 90 ไอไม่แน่ใจว่า 90 เท่าไหร่ เพราะว่าชั่งล่าสุดตอนนั้นคือ 90 แล้วก็แบบ มีการกินทิ้งทวนก่อนนะคะ ก็น่าจะ 90 อัพนะคะ แล้วก็ผอมสุดๆก็เหลือประมาณ 50 นะทุกคน แล้วก็ ไอสูง 165 นะคะ ไอใช้เวลาทั้งหมดอะ 9 เดือน แต่จริงๆอะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ไอไม่สบายนะ ก็เป็น 10 เดือน แล้วก็หักไปเดือนหนึ่งก็เป็น 9 เดือนนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งหมด 9 เดือนลดไป 40 โล ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะ ก็ ฝากกด Subscribe ช่องไอบ้าคีโตด้วยนะคะ เราจะพาทุกคนลดน้ำหนักไปด้วยกันนะคะ ส่วนวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำ หม่าล่ากันนะคะ แต่เป็นซอสคีโตแบบฉบับคีโต สูตรคีโตนะคะทุกคน ไอลืมบอกนะว่าไอมีรูปมาโชว์ด้วยนะคะ ตอนที่ไอน้ำหนัก 90 นะทุกคนดูอย่าตกใจนะคะ ส่วนตอนนี้ไอสัดส่วนเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงต่อไปนะ ไอถ่ายไว้ให้ทุกคนดูแล้ว ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ไออะ พอน้ำหนักได้ตามที่ไอต้องการแล้วใช่ไหม ไอก็แบบเข้าเข้าหลุดหลุดนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน นะคะ เข้าเข้าหลุดหลุดนะ ย้ำว่าบ่อยมากเลยทุกคน แล้วก็มาหลุดโดยแท้ทรูก็คือเดือนธันวานะ แต่ว่าไอไม่ได้หลุดกินข้าวเยอะๆ กินแป้งกินอะไรนะ ก็คือเลิกกินน่ะ สมมติกินต้มจืดใช่ไหมทุกคน ไอก็จะกินแบบ กินเนื้อมันไม่ซดน้ำเท่าไหร่ เพราะว่าก็ แบบว่ายังกลัวชูรสกับน้ำตาลอยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะ เราจะมาวัดสัดส่วนกันนะ หลังจากที่ไอ หลุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะทุกคน ก็คือเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกนะ แล้วก็หลุดจริงๆก็คือเดือนธันวา แต่ว่า ไอไม่ได้หลุดแบบว่า กินข้าวเป็นจานๆหรือว่า กินเค้กเป็นปอนด์นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนกันว่า ตอนนี้สัดส่วนจะอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนแรกไอเนี่ยน้ำหนัก 50 51 นะ ประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 53.10 นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนกัน อันนี้ไอวัดเป็นนิ้วนะ เห็นไหมทุกคนมันมีพุง พอเรากิน พวกแบบชูรสน้ำตาลใช่ไหมมันจะบวม เท่าไหร่ทุกคน 24 นะ แบบหลวมๆนะทุกคน นี่นะ มันหลวมไปเปล่าวะ เอา 24 แล้วกันทุกคน 24 นะ แล้วก็อกอยู่ที่ นะ อกอยู่ที่ 32 นะ แล้วก็สะโพก พุ่งออกมากเลยอะ สะโพกบนนะคะ อยู่ที่ 34 นะ นี่นะ 34 นะคะ แล้วก็สะโพกล่าง ใครที่หลุดไปนะ ตอนปีใหม่เรามาเริ่มต้นด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้สะโพกล่างอยู่ที่ 36 นะคะ เรามาวัดขากันดีกว่า คือจริงๆไอเป็นคนขาใหญ่นะ ขากับเท่าเอวอะทุกคน โห ขา 22 นะทุกคน ต้นขานะ ไม่ใช่เอว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ไออาจจะ ทำ challenge ก็คือ 10 วัน วันนี้วันที่ 5 ใช่ไหม วันที่ 15 เราจะมาดูกันว่า พอเราหลุดไปแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาคีโตแบบเข่งๆเนี่ย เราจะน้ำหนักลดเท่าไหร่ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า คีโตอ่ะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบน้ำหนักเยอะมากๆ พอมาเข้าคีโตใช่ไหม มันจะลดไว แต่สำหรับไออ่ะ ไอเริ่มน้ำหนักโอเค สัดส่วนเริ่มเข้าตามเกณฑ์แล้วใช่ไหม มันจะลดช้ากว่าปกติกว่าคนที่แบบอ้วนมากๆ แล้วก็ มากินคีโตนะ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนกินทุกคน ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เราจะทำ หม่าล่าคีโตกันนะคะ ก็ มีแบบว่าพวกเห็ดอะไรอย่างนี้นะ เห็นไหม น่ากินไหมพุงออกจ้ะ แล้วก็ แอบมี3ชั้นเบาๆนะคะ แล้วก็มีพวกเป็นลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ เป็นของคีโตนะทุกคนทุกอย่างเป็นคีโตหมดเลยนะ แล้วก็พระเอกหลักของเรานะคะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่ว่ามันอร่อย สปอนได้นะคะ นี่นะ เป็นพริกหม่าล่านะคะ ของกินดีนะทุกคน อันนี้ ก็ลองหาซื้อตามร้านนะคะ ตามร้านคีโตนะ เดี๋ยวนี้นะร้านคีโตมีหลาย มีเกือบทุกจังหวัดแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นพริกหม่าล่าคีโตนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ แล้วก็ มีเนยนะคะ เนยนะทุกคน ให้อ่านตรงฉลากนะคะว่า มันจะเขียนว่า pure butter นะ ก็คือเป็นเนยแท้ก็คือกินได้นะคะสำหรับคีโตนะ แล้วก็มีผักใบเขียวนะคะ ผักใบเขียวครับน้อยกินได้นะจ๊ะ ต้องบอกนิดนึงนะทุกคน วันนี้ไออยากกินแบบว่า พวกเห็ดเยอะ เห็ดน่ะ มันจะมี carb เยอะนะคะทุกคน แต่ว่าไออะ IF มานะคะ 24 ชั่วโมงนะ ก็คือวันหนึ่งกินแค่มื้อเดียววันนี้ก็เลย กินได้เนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่ เอาเห็ด อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะทุกคนพันเบคอน ชอบมากอะ่ะ กินแล้วมันฟิน ไส้กรอกนะ อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าแบบไส้กรอกของอะไรนะ อันนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะทุกคน คีโตกินได้นะคะ มันจะมีหลายสูตรมากๆเลยอะ่ะ ของ ชิคเว ไฮโปรตีนนะคะ เขาจะไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีชูรสนะคะ จะมีเป็นบางสูตรนะที่คีโตกินได้นะ ทุกคนลองไป search หาดูใน Facebook นะคะ เราเริ่มย่างกันเลยดีกว่า อันนี้เป็นเทปแรก EP แรกนะคะทุกคน ถ้าเกิดแบบว่าไอพูดไม่ค่อยรู้เรื่องต้องขอโทษด้วยนะคะ อย่าถือสา เดี๋ยวเราทา ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ แต่มันก็อร่อยแหละดูออก เพราะว่าเราทำเองกินเอง เราทาเนยนิดนึง เนยมันยังไม่ละลายทุกคน จิ้มจิ้มหน่อย มันต้องอร่อยแหละ อันนี้ไอก็ทำครั้งแรกนะคะ ก็สำหรับ คนที่แบบดูคลิปอยู่แล้วก็สงสัยนะว่าคีโตคืออะไร คีโตก็คือ เราจะไม่กินแป้ง ไม่กินน้ำตาล ไม่กินชูรสนะคะ แต่ว่าเราจะ กินไขมันเข้าไปทดแทนไขมันไม่ดี คือเราจะกินไขมันดี เข้าไปทดแทนไขมันไม่ดีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบบางคนนะเข้าใจผิดว่าแบบคีโตต้องกิน3ชั้น กินแคบหมูต้องกินแบบมันเยอะๆ อันนั้นไม่ใช่นะคะทุกคน ไขมันมันมีหลายประเภทนะคะ อยากให้ทุกคนลองศึกษาให้ดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่มทานนะคะ ศึกษาที่ไหนก็ใน Facebook เลยทุกคนลองเสิร์ชคำว่าคีโตนะ มีหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะ ที่แบบคอยแนะนำมีคู่มือมีหน่วยการเรียนรู้คือแบบ กว่าไอจะเริ่มนะ ไอแบบนั่งอ่านทั้งคืนทั้งวันว่าแบบคีโตคืออะไรทำยังไงบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ทุกคนหมูเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวนะ ไอขอเพิ่มความแรงนิดนึง เดี๋ยวไอจะทำไปแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าอันไหนมันไม่มีสาระเราก็จะเพิ่มสปีดความไป ทำเป็นเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเพิ่งทำคลิปแรกจริงๆ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อย่าลืม กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากแฟนเพจด้วยนะคะ ก็ไอบ้าคีโตเหมือนกันเลย แล้วก็ สำหรับ TikTok ก็จะเป็นไอด้าไอราดา26นะคะ ทุกคนกลิ่นมันเริ่มหอมแล้วล่ะ แล้วก็มันมีควันขึ้น มันต้องกินได้แหละ เราจะทดสอบไปพร้อมกัน เฮ้ย มันเริ่มได้แล้วนะ มันต้องกินได้แหละ หอมมาก อันเนี้ยไอชอบมาก เดี๋ยววันไหนเราจะทำคลิปแบบ ตำน้ำพริกกะปิแล้วก็แบบ คีโตแบบบ้านๆนะคะ เราจะทอดปลา แล้วก็น้ำพริกกะปิ แล้วก็ผักลวกกัน วิมันติดทุกคน <laughs> มันอร่อยแหละดูออก มันต้องอร่อย เดี๋ยวเราจะปิ้งแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีตัดเข้าสู่ช่วง ASMR ด้วย อันนี้ผักนะทุกคน กินผักใบเขียวเยอะๆนะคะ จะได้ไม่ท้องผูกนะ กินได้นะคะ ผักใบเขียวนะ เพราะว่าส่วนมากผักใบเขียวจะคาร์บน้อยนะคะ ส่วนผักที่แบบกินไม่ได้สำหรับคีโตจะเป็นแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ใต้ดินอะหัว แบบแครอทอะไรพวกเนี้ยค่ะ ผลไม้ที่กินได้ก็จะเป็นแบบ ตระกูลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เริ่มสุกแล้ว ขอสามชั้นอีกสักไม้หนึ่ง สำหรับที่เมื่อกี้ที่ไอได้เกริ่นไว้นะว่าแบบ ทำไมไม่ให้แบบกินอาจสามชั้นเยอะๆมันเยอะๆนะ มันเป็นทริคเล็กๆนะคือช่องไออ่ะจะไม่ได้เน้นแบบ วิชาการเยอะนะทุกคนวิชาการนะทุกคนสามารถหาอ่านได้นะมีแบบพี่ๆหลายช่องนะคะทำไว้แล้วก็มีใน Facebook แบบ กลุ่มคีโตของดร.ช้างของพี่ปุ้ยอะไรพวกนี้นะคะ เขามีแบบแนะนำไว้เยอะมากๆคือทุกคนอยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านนะคือทุกคนอ่านแล้วทุกคนจะเข้าใจเลยแล้วก็จะแบบ มี เมนูที่เพื่อนๆเขาเข้ามาแชร์กันนะคะทุกคนลองไปดูกันแต่ว่าสำหรับช่องไออ่ะไอก็จะแบบบอกทริคที่แบบไอทำแล้วไอเห็นผลนะคะสำหรับแบบที่ไอได้เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าแบบทำไมไม่ให้แบบกินมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยไอก็ว่าคอเลสเตอรอลมันจะพุ่งใช่ไหมแล้วก็สำหรับคนที่แบบไขมันรอบเอวยังเยอะๆอยู่นะคะ ถ้าเรากินไขมันเข้าไปอีกมันจะไม่โอเคเราก็ไปกินไขมันดีแทนเนาะก็กินแบบ พวกสันคออะไรเป็นเนื้อติดมันนะทุกคนเนื้อติดมันไม่ใช่มันติดเนื้อนะคะคีโตอ่ะทุกคน เราก็ไปกินแบบพวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยไขมันดีปลาส้ม ปลาส้มคือแซลมอนนะทุกคนเล่นมุก ก็ไม่ขำเท่าไหร่ มันสุกยังอ่ะ ไอก็ ทำไม่เคยทำนะ มันสุกยังอ่ะ จริงๆอ่ะไอเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นเลยนะทุกคนไม่เป็นเลย งานบ้านก็ไม่เป็นเลยแต่พอ กินคีโตใช่ไหมมันเหมือนฝึกเราอ่ะต้องทำกับข้าว ระหว่างรอสุกนะไอจะแนะนำ เขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบหลักที่แบบไอใช้ ประกอบอาหารนะคะมีแค่ไม่กี่อย่างทุกคนกินคีโตนะแบบหลายคนชอบคิดว่าเปลืองจริงๆมันไม่ได้เปลืองขนาดนั้นนะทุกคน ถ้าเราเข้าคีโตแล้วอะเราจะรู้เลยว่าแบบมันใช้ไม่กี่อย่างอันนี้ก็จะเป็น น้ำตาล erythritol นะคะนี่นะออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเป็นน้ำตาลที่แบบเป็นน้ำตาลของคีโตนะคะ ใช้แทนน้ำตาลธรรมดานะทุกคน อันนี้ซองก็90 บาทเองนะคะทุกคนก็200 กรัมนะคะไอใช้แบบ เดือนนึงอะใช้แค่ห่อเดียวเองนะทุกคนมันไม่ได้เปลืองอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ90 บาทไม่แพงนะ ไอใช้เป็นแบบเม็ดเล็กๆนะคะสามารถทำอาหารก็ได้แล้วก็ทำขนมก็ได้มันก็จะละลายง่ายนะทุกคน แล้วก็น้ำปลานะคะไอใช้เป็นยี่ห้อนี้นะมันใช้ได้หลายยี่ห้อนะคะน้ำปลาตา หอยเป๋าฮื้อแล้วก็ หอยนางรมฉลากขาวก็ได้นะทุกคนลองไปศึกษาดูนะก็คือเราจะดูน้ำตาลอันที่มันน้อยๆนะคะเนี่ยน้ำตาล 1% นะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม คือขวดมันอาจจะเน่าไปหน่อยนะคือมันใช้จริงๆอะ อ้าวไม่หรือเปล่าเนี่ย มันกินได้หรือยังอะ สามชั้น สามชั้นต้องแบบเกียมๆนิดนึงนะสวรรค์ของเด็กอ้วน อย่าลืมนะทุกคนใครที่แบบเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าหลุดไปตอนช่วงปีใหม่นะเรามาเริ่มต้นด้วยกัน อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือ ชมพูนะเกลือฮิมาลัยนะคะของคีโตอ่ะเราจะกินเป็นเกลือแบบไม่เสริมไอโอดีนนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะทุกคน สีชมพูแล้วก็มีเกลือดำด้วยนะแต่ว่าไอชอบกินอันเนี้ยมันอร่อยกว่า สำหรับแบบ เมนูที่แบบ ไม่ต้องการกลิ่นน้ำปลาอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซีอิ๊วขาวนะคะ ฉลากนี้มันใช้ได้หลายอันนะทุกคนลองไปศึกษาดูนะคะแต่สำหรับตัวไออะไอใช้แค่4อย่างนี้นะมันก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมี วันไหนเดี๋ยวไอจะพาทำน้ำจิ้มสุกี้ ที่ไอตัดสินใจกินคีโตเพราะว่า ไอ love หมูกระทะนะคะ ทาเนยอีกรอบนึงนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงอันนี้เลย ซอสหม่าล่า ชืบ น่ากินมาก เฮ้ยไม่ว่ะทุกคนดูดิ อย่าล้อเขานะ มันเป็นมุก มันไหม้ว่ะทุกคน เราโม้กันมากเกินไปใช่ไหม ขอแบบฉ่ำๆอ่ะซอสหม่าล่าของกินเดียนี้นะคืออร่อยมากทุกคน เดี๋ยววันไหนจะ พาไปร้านคีโตแถวบ้านนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบคีโตนะคะได้รับความนิยมเยอะนะน่าจะมีร้านแบบ ขายพวกอุปกรณ์คีโต เกือบทุกจังหวัดแล้วแหละทุกคน ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจฝาก สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ เราจะผอมไปด้วยกันนะทุกคน เมื่อก่อนไออ้วนมากแล้ว ต้องบอกเลยนะว่าไอแบบเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายโคตร คือลดมา 40 โลคือไม่ออกกำลังกายสักแอะนะทุกคน จริงๆสาบานเลย กินนอนกินนอน แบบพอตอนแรกๆที่ IF แรกๆใช่ไหมทุกคน เอาเก็บไปฝันนะว่าแบบ จะกินอะไรดีพรุ่งนี้จะกินอะไร คือวันๆคิดแต่ว่าจะกินอะไร ตอนนั้นมันเป็นโควิดอะช่วงโควิดอะทุกคน เราไม่ได้พูดมากไปใช่ไหม ก็ไม่นะ เดี๋ยวทุกคนเหงา มันไม่อะ อร่อยมาก ไม้นี้มันน่าจะสุกแล้วทุกคนดูดิ น่ากินมากอะ เดี๋ยวขอทาข้างหลังด้วย มันจะเค็มปะวะ ไม่เค็มหรอก เซตนี้ของเราใกล้สุกแล้วทุกคน ใกล้สุกกับทุกอย่าง เฮ้ยเห็ดติด อันนี้มันได้แล้วหรือเปล่า อันนี้ได้แล้ว ชึบ เดี๋ยวเรามาวางตรงนี้ ไส้กรอกน่ากินมาก อร่อยนะทุกคน เหมือนไส้กรอกปกติเลย อาหารคีโตอะคืออร่อยนะทุกคน อย่าคิดว่าแบบไม่อร่อยนะ ลองแล้วจะติดใจ ทุกคนสามารถทำ challenge ไปพร้อมๆไอได้นะว่า 10 วัน จะลงกี่โล แต่ของไออะคือแบบไอน้ำหนักเริ่มน้อย แต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองผอมแบบสเปคชายไทยนะคะ แต่คือว่าน้ำหนักเริ่มน้อยมันก็จะแบบลงช้า แต่แบบเพื่อนๆที่แบบ 80 90 100 อัพอะไรเงี้ยทุกคน มันจะลงไวมากๆ จนน่าตกใจ เขาตอนช่วงแรกๆอะประมาณ 1-2 สัป 1-3 สัปดาห์แรกอะทุกคนมันจะลงไวมาก เขาเรียกว่าเป็นช่วงฮันนีมูนนะคะ แล้วก็พอสัปดาห์ที่ 4 ถึง 6-7 อะไรเงี้ย ถ้าน้ำหนักมันค้างทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะมันจะค่อยๆเริ่มลงเองนะคะ อันนี้เป็นพริกผงเลยนะ ของคีโต เสร็จแล้วเราก็จะ เหยาะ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 ลงไป หรือว่าเราต้องเหยาะตั้งแต่ตรงนี้วะ เออใช่ มันอร่อยแหละทุกคน มันต้องอร่อย ทำไมมันไม่ออกวะ ไฟมันวิบวับวิบวับเลยอะทุกคน อร่อย เชื่อดิ ไม่อร่อยก็ไม่มีใครแต่น้ำจิ้มเขาอร่อยอยู่แล้วทุกคน ลองชิมกันนะ อร่อยอ่ะ อร่อย มันกรอบทุกคน สามชั้นคือมัน อร่อย ชิมนะ อันนี้ชิมเฉยๆ มันอาจจะจริงจังมัน อร่อยจริงๆ ทุกคนอร่อยมาก ลองไปทำตามเลยนะ โคตรอร่อยอ่ะ